ช่วง Health Talk สนับสนุนโดย ยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อมสูตรเย็นและยาน้ำแก้ไอผสมมะขามป้อม บริษัทผลิตภัณฑ์สมุนไพรไทยจำกัดบริษัทร่วมทุนขององค์การเภสัชกรรม โรงพยาบาล ram คำแหง
กลับมาคุยกันต่อในช่วง Health Talk นะคะ และตอนนี้เราสองคนก็อยู่กับคุณหมออุทัยพันธิตพงศ์แพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคหัวใจค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณหมอครับ เมื่อกี้พี่ยุ้ยพูดถึงเรื่องหลอดเลือดหัวใจตีบโรคนี้เป็นยังไงครับ
หัวใจเนี่ยเป็นอวัยวะสำคัญต้องส่งเลือดไปเลี้ยงทั่วร่างกาย แต่หัวใจเนี่ยจะทำงานได้เนี่ยก็ต้องอาศัยพลังงานและสารอาหารที่มาตามหลอดเลือดที่เส้นเล็กๆเกาะอยู่ที่ผิวด้านหน้าหัวใจมีจำนวนอยู่สามเส้น ถ้าหากหลอดเลือดเกิดตีบตันส่งเลือดเข้าไปไม่ได้ หัวใจก็จะหยุดทำงานก็ถึงแก่ชีวิตได้ครับ
แล้วสาเหตุจริงๆที่ทำให้หลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงหัวใจตีบหรือตันเนี่ยคืออะไรอะคะ
ผนังหลอดเลือดมันจะค่อยๆเสื่อมสภาพไปตามอายุ แล้วก็มีตะกันไปเกาะติดภายในหลอดเลือด แล้วก็พอกพูนขึ้นเรื่อยๆ ทำให้หลอดเลือดค่อยๆตีบ แต่คนที่มีปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ก็จะกระตุ้นให้ภาวะความเสื่อมของหลอดเลือดเนี่ยเร็วกว่าคนทั่วๆไป
ผู้ชายจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นมากกว่าผู้หญิงไหมครับ
ถูกต้องนะครับ ผู้หญิงเนี่ยมีฮอร์โมนเพศหญิง ซึ่งทำให้การเสื่อมของหลอดเลือดในระยะแรกเนี่ยช้ากว่าผู้ชาย แต่เมื่อพ้นวัยที่มีฮอร์โมนเพศแล้ว โอกาสในการเกิดก็จะใกล้เคียงกัน
อาการของโรคนี้เนี่ยเป็นยังไงบ้างคะคุณหมอ
เหนื่อยง่าย เจ็บบริเวณกลางหน้าอก เจ็บเวลาเหนื่อยเหนื่อย เวลาออกกำลัง เจ็บแบบจุกๆ เหมือนมีอะไรหนักๆ มากดอยู่กลางหน้าอก มักจะเกิดเวลาที่เราต้องการเลือดไปเลี้ยงร่างกายเยอะขึ้น เช่นกำลังออกกำลังกาย มีความเครียดสูงๆ พอพักแล้วก็มักจะหายไป
ถ้าใครมีอาการเจ็บหรือแน่นหน้าอกเนี่ยคุณหมอมีวิธีรักษายังไงครับ
ให้ยาเพื่อควบคุมไม่ให้ตะกันเนี่ยมันมากขึ้นกว่าเดิม แต่วิธีการรักษาถัดไปถ้าแก้ไขตรงตะกันที่รอยตีบได้ เราก็ใช้วิธีการทำบอลลูนเข้าไปขยาย แล้วเราก็สวนสายเข้าไปจนถึงหลอดเลือดหัวใจ เข้าทางข้อมือหรือเส้นเลือดที่ขาหนีบ ใส่ลวดนำทางเพื่อให้ผ่านตรงรอยตีบ แล้วก็หลังจากนั้นบอลลูนขยายหลอดเลือด แล้วก็ขดลวดก็จะถูกส่งผ่านเข้าไปตามลวดนำทางที่เข้าไป แต่ถ้าคิดว่ามันเกินเยียวยา เราก็จะใช้วิธีการผ่าตัดทำบายพาสข้ามตรงรอยตีบนั้นไปเลยนะครับ
แต่ละวิธีมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงบ้างคะ
การรักษาโดยการให้ยาเป็นการรักษาที่ใช้เพื่อประคับประคอง ข้อเสียของการผ่าตัดก็คือแผลใหญ่ ยาวเต็มกลางหน้าอก คนที่มีโรคประจำตัวสูง อายุมาก อาจจะมีความเสี่ยงระหว่างการผ่าตัด การขยายหลอดเลือดหัวใจเป็นวิธีที่เจ็บตัวน้อยที่สุด แผลเล็กมาก ได้ผลดีใช้ชีวิตปกติได้เลย
คนไข้ที่ผ่านการรักษามาแล้วเนี่ยจะกลับมาเป็นโรคนี้อีกไหมครับ
ได้แน่นอนครับ เพราะว่าไอ้ที่เรารักษาไปเนี่ยนะครับเป็นการซ่อมสิ่งที่เสีย แต่ถ้าเราไปใช้แบบไม่ทนุถนอม มันก็จะเสียซ้ำอีก
หัวใจของผมเนี่ยแข็งแรงมากแบบนี้เนี่ยโรคนี้ไม่มีทางมาก้ำกายผมแน่นอนครับวิธีการดูแลตัวเองล่ะครับคุณหมอให้ห่างไกลจากโรคนี้
กินอาหารที่มีประโยชน์ ออกกำลังกาย พักผ่อนให้เพียงพอ แล้วก็ลดความเครียด เราก็จะแก่ช้าที่สุด
ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมคะถ้าเราดูแลตัวเองดีๆเนี่ยไม่ใช่แค่โรคนี้จะมากล้ำกลายเราไม่ได้นะคะโรคอื่นๆก็มาทำอะไรเราไม่ได้เหมือนกันค่ะ
ทั้งสวยทั้งเก่งแบบนี้เนี่ย ถ้าใครอยู่ใกล้ๆแล้วไม่หวั่นไหวเนี่ย ก็บ้าแล้ว
อืมว่าเนี่ยเติ้ลพี่ว่าเติ้ลเนี่ยไม่ได้มีปัญหาแค่หัวใจแล้วนะ มีปัญหาที่สมองมากกว่า
เอาเหรอ
ฝากคุณหมอช่วยรักษาดูแลหน่อยนะคะ
ครับ
ยินดีครับ
ปรึกษาเรื่องสมองต่อเลยไหมครับ
<laughs> ขอบคุณคุณหมอมากค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ส่วนคุณผู้ชมก็พักสักครู่นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ายุ้ยมีเมนูอร่อยเพื่อสุขภาพมาฝากค่ะ
ช่วง Healthy Melody
สวัสดีครับคุณผู้ชม หม้อบ้านใครทำไมถูกใจจริงๆ ส่งความเงาให้กันปิ๊งปิ๊งปิ๊งแต่แล้วก็เศร้าใจไม่ใช่หม้อเรา จะทำยังไงให้เงาใสมันยังเขารู้หรือเปล่า มาดูกัน ง่ายๆอีกแล้วครับคุณผู้ชม เพียงแค่คุณผู้ชมต้มเปลือกแอปเปิลกับน้ำสามนาที แล้วนำน้ำที่ได้ไปขัดถูภาชนะอลูมิเนียม น้ำต้มแอปเปิลมีฤทธิ์เป็นกรดอ่อนๆ สามารถขจัดคราบสกปรกให้ออกไปได้ รับรองครับว่าหม้อของคุณจะสดใสเหมือนใหม่แน่นอน ปิ๊ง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  มาพบกับผมและเคล็ดลับดีๆ ในช่วง Healthy Melody สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ